น้อยมากเลย 2,000 กว่ากิโล 2,959 กิโลนะเอาไปแทงหวยได้เลย สวัสดีครับพบกับ KRsmartCar วันนี้อยู่กับ ยาริส โตโยต้ายาริส 1.2 สปอร์ตโฉมปัจจุบันนะครับไฟหน้า LED ไฟหน้าอย่างสวยเลยนะครับLED LED สวยๆ 1.2 สปอร์ต ความพิเศษมาด้วยล้อลาย พิเศษ ดำปัดเงา ดูความใหม่ เครื่องยนต์ ตัวถังใหม่คลิก VVTi IE โฉมใหม่ด้วยนะครับเครื่องยนต์ตัวใหม่ 2,000 กว่าโล 519,000 บาทผ่อน 9,000 กว่าบาทนี่รุ่นสปอร์ต High Sport High Sport นะดูไมล์กิโลกัน น้อยมากเลย 2,000 กว่ากิโล 2,959 กิโลนะเอาไปแทงหวยได้เลย พวงมาลัยหุ้มหนัง multifunction พร้อมหน้าจอบลูทูธหน้าจอเรือนไมล์เป็น MID เบาะหนัง ลายได้สีฟ้าอย่างสวยเลยปุ่มสตาร์ทกุญแจรีโมท2ดอก ปี 2020 สปอร์ตมีสเกิร์ต สัญลักษณ์ยาริสคือ 5 ประตูถ้า เอทีฟจะเป็น 4 ประตูใหม่มากเลยหัวน็อตไม่มีขันถอด สวยงามเร้าใจให้คุณลูกค้าได้เป็นเจ้าของในราคา 519,000 บาท ออกรถ 3 บาท ผ่อน 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองอย่างสวยเลยไฟหน้า LED คล้ายๆFortuner Legender เลยนะครับ 519,000 บาท 2,000 กว่ากิโลปี 2020 ผ่อน 9,000 กว่าบาทนะครับฝากไว้ด้วยกับยาริสสปอร์ตสวัสดีครับ